ใช่ล่ะ ถือกล้อง ใส่ ใส่ เอาไป พี่น้อง
จะรอบัดนี้
โอ้ย
กินยากกินซ่าหลายมึงบัดนี้
โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ถือกล้องเลยวะ โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย เข้าตาเลยตัวนี้แม่ เข้าตาเลยวะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย มัน ใส่สวย ใส่สวย โอ้ย ปลด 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 โอ้ย ไป เบ็ดลาวงามเด้พี่น้อง นี่เบิ่งเบ็ดลาวคมขนาดวะ คมขนาด มา ตกเบ็ดไม้ไผ่พี่น้อง นำหาทีมงานละ พ้อแล้ว พ่อใหญ่รถพุ้น ลาวถกอยู่พุ้นละ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง สิหมานบ่มื้อนี้ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง พ่อใหญ่รถ เอาพ่อใหญ่บนนำพ้อแล้ว เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งเขา ได้จักโตแล้วบุ มันหมาน มาแล้วพี่น้อง นั่น นั่งอยู่หั่นยิ้มเปื่อยๆอยู่ ได้จักโตแล้ว ป้าด ได้ 10 กว่าโตแล้วพี่น้อง เอาไปติดมาเบิ่งเบ็ดลาว มาเบิ่งเบ็ดลาว เบิ่งเบ็ดลาว โอ้ย เบ็ดลาวงาม 10 กว่าโตแล้วพะนะ นี่แล้ว มาเบิ่งนะ เบิ่งกระชังลาวก่อน นี่ติดเต็มกระชังแล้ว โอ้โห อยู่ในนี่เตี่ย นี่มาหมาแต่ว่า โอ้ย เหี้ยตัวนี้ มันจะตายสิ ว้า พี่น้อง มึงนะ มึงนะ เต็มเลย เต็มเลย เอา มาลุ้น มาลุ้นต่อ เอา ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หลุด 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 หลุดด้วย เสียดาย เสียดาย เอาไหม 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 หลุดซ้ำพี่น้อง หลุดซ้ำ เอาไหม เอาไหม ยอมกินไหนวะ เฮ้ย เอาไหม เอาไหม ปลา ปลาสวบ ปลาตัวนี้ ใช่ล่ะ
ถือกล้อง
ใส่ ใส่ เอาไป พี่น้อง
จะรอบัดนี้
โอ้ย
กินยากกินซ่าหลายมึงบัดนี้
โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ถือกล้องเลยวะ โอ้ย หาบ่พ้อพี่น้องหั่น เอา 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 เห็นเนาะ
โอเคอะพี่
โอเคแล้ว โอ้ ได้จนได้วะ อ๋อ ใส่กระชังแล้วพี่น้อง เอา มัน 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 โอ้ กินยากคักตัวนี้พี่น้อง ถือกล้องเลย ถือกล้อง
กล้องเลย
เอา มัน มัน ไปเงี้ยรถ โอ้ เบ็ดลาวงามเลยพี่น้อง เบ็ดสวย เบ็ดสวย
กินยากเลยปลาตัวนี้
หาอยู่หากินพี่น้อง กำลังย่างหาหมาย หาเลือกที่หมายเหมาะๆ หม่องมีน้ำไหลพี่น้อง พ่อใหญ่รถกำลังหาหมายเหมาะๆ ถ้ามีน้ำไหลน้ำจักหน้อยนี่ ปลาสิมาออ โดยเฉพาะปลาช่อน ปลาค่อบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอามันๆ ได้แล้ว ได้แล้ว อย่าปาก ปากแห้งบ่ได้ ปลาสิตื่นพี่น้อง โอ้ย หมานคัก หมานคัก เอา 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 เอาอีก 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 สุดยอดเลย สุดยอดเลย ปลา เสียงปลาสวบพี่น้อง เสียงปลาสวบ โอ้ย ถกเป็นได้ ถกเป็นได้ พี่น้อง ถกเป็นได้ อุ้ย โอ้ย บ่ถึก มีถึกสายไฟพี่น้อง เอาใหม่ ใหม่ โอ้ย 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 บ่ถึก บ่ติด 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 เอาใหม่ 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 เอาแม่ ว้าย ว้าย มาแล้ว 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 โอ้ย ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เข้าตาเลยตัวนี้แม่ เข้าตาเลยวะพี่น้อง โอ้ย พ่อใหญ่หลวดอีกแล้ว โอ้ หมาน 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 พี่น้อง โอ้ย มัน ใส่สวย ใส่สวย โอ้ย ปลด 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 โอ้ย ไป เบ็ดลาวงามเด้พี่น้อง นี่เบิ่งเบ็ดลาวคมขนาดวะ คมขนาด หมานคัก หมานคัก พี่น้อง หมานคัก หมานคัก โอ้ย พ่อใหญ่หลวด หมาน หมาน พี่น้อง หมาน ข้างทางนี่พี่น้อง อยู่ข้างทาง อุ้ย เอาไหม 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 โอ้ย มาหมานแท้พี่น้อง โอ้ โอ้ เก็บอีกแล้วแม่ เฮ้ย เฮ้ย หมานคักหมานเนี่ย เสียงหมด เฮ้ย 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 ปลา ปลาดิ้นแม่ ปลาดิ้นแม่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ปลา เสียงปลาตัว คือบ่กินเหยื่อวะ ปลา พี่น้อง พี่น้อง สุดยอดเลยวะ เฮ้ย โอ้ หลุด หลุด พี่น้อง หลุด โอ้ย หลุด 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 เอาไหม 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 หลุดวะ หลุดวะ เอา ลงไป ลงไป โอ้ย เซียนจอยกลับแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย เอาเซียนจอยกลับแล้วพี่น้อง เอาจับกลับก่อนเนาะ เอาเซียนรถกะหว่านอยู่ ไอ้กะทกไปอยู่พี่น้อง เอาหมูกลับ เต็มกระสอบแล้ว เมือแล้วพี่น้อง <laughs> เสียงบ่อนไหมพี่น้อง เสียงปลาบ่อนไหม สวบตัวแม่ สวบตัวแม่ ปาด เสียงปลาสวบพี่น้อง เฮ้ย กินแล้ว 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 ว้าย โอ้ย หลุดว่ะ หลุดว่ะ เอาไหม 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 พี่น้อง พี่น้อง หลุดสองเทื่อแล้ว มันโตใหญ่ว่ะพี่น้อง หลุดสองโต เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ ที่รถเปลี่ยนเหยื่อไหม เปลี่ยนเหยื่อ เอา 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 บ่เหลือแล้วบาดนี้ บ่เหลือแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปึ๊บ ของพี่น้อง ของ โอ้ย สวบไหมพี่น้อง เสียงปลาสวบไหม โอ้ย อยู่ในป่าเขา เสียงสวบ พุ้น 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 ยังไม่กินเหยื่อ ยังไม่กินเหยื่อ กินแล้ว กินแล้ว พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ตัวของวัยรุ่น วัยรุ่น ปลาค่อน้อยพี่น้อง ใหญ่วัยรุ่น กำลังวัยรุ่น หลาย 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 ใส่ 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 เว้ย มาเบิ่งกระชังพ่อใหญ่รถพี่น้อง เอ้ย ปลาค่อแม่เต็มไปหมดแม่ เต็มอีกกีก 20 โตได้บ่นี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้น พุ้น ปลาค่อเต็ม มีโตงามเลย นี่ ไซส์ใหญ่ก็มีพี่น้อง พุ้น โอ้ มัน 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 พุ้น เต็มเลย เว้ย เบิ่ง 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 หมาน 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 โอ้ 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 เอาปิดไว้ให้ลาวกัน 20 โตได้บ่ ได้เด้เนาะ 20 ขึ้น 10 บ่ใกล้ก็ใกล้เคียงแล้ว เอาพี่น้อง มันหมาน หาอยู่หากิน หมานอยู่มื้อนี้ ไปแล้ว ไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งพะนะ ไป ไปตามเราไปเฮา หมานหมาน ตกเบ็ดไม้ไผ่ คันเบ็ดไม้ไผ่โบราณเฮาเลยล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่รถ ได้หลายแล้วพี่น้อง เกือบ 20 โตแล้ว หมานอยู่ หมาน แล้วหมานมื้อนี้ ซิดเอา ซิดเอาอยู่พี่น้อง เอามันมา พ่อใหญ่รถพุ่นกำลังถกอีกอยู่ มันหมานเด้อพ่อใหญ่รถเด้อ ข้างทางเด้อพี่น้อง เอาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ